ปีนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดี เฮงเฮงรวยรวย
คิดเงินก็ขอให้ได้เงินค่ะ คิด ทุกเรื่องก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
เหลือกินเหลือใส่นะคะ อยากได้ยังก็เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวนะคะเด้อ
มีความสุขมากๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนา
ขอให้เป็นปีที่เฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่าง
ทำอะไรก็ แบบให้ได้ดังใจหวังทุกๆอย่างเลยนะคะ รวยๆกันทุกคนเลยนะคะ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีเลยก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่า รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นะคะ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะ
ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
เมาแล้วอย่าขับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ พักผ่อนดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ